สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบุรุนดี ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐบุรุนดี ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายเอวาริสเต อึนดายี ชีมีเย ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐบุรุนดี กรุงกีเตกา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐบุรุนดี ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์ และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบุรุนดีข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐบุรุนดีจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระมหาพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังรักษาการผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดาในโอกาสวันชาติของแคนาดาซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้พณท่านนายริชาร์ด แวกเนอร์ รักษาการผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดา กรุงออตตาวาในโอกาสวันชาติของแคนาดา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพร ให้ท่านประสบความสุขสวัสดิ์และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดา ประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศไทยและแคนาดา ได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า หกสิบ ปี นับแต่ได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดนี้จะสร้างเสริมความร่วมมือหลากหลายด้าน และยังจะทำให้ความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศของเราทั้งสองในทุกบริบท ทั้งทวิภาคี อาเซียน และพหุภาคี เจริญรุดหน้าต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิรมุนี ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิรมุนี ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเทพวิสุทธิมุนีเป็นพระธรรมวชิรมุนีศรีวิปัสสนาคณาจารย์ไพศาลศาสนกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสอนปวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระธรรมวชิรมุนี วิบุญชิต ญาณสังวโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุ เกิดวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่จังหวัดขอนแก่น บิดาและมารดาชื่อนายอินและนางทีสุดโปร่ง บรรพชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และอุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้านการศึกษาสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค สำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชาศาสนาปรัชญา คณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาศาสนาเปรียบเทียบ มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนา หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ทั้งได้ศึกษาด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยได้เดินทางไปสอนวิปัสสนากรรมฐานและแสดงพระธรรมเทศนาแก่คนไทยและชาวต่างชาติในหลายประเทศอาทิสหรัฐอเมริกาสมาพันธ์สมาพันธรัฐสวิสและสหราชอาณาจักรอันเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป องคมนตรีร่วมในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก วันนี้ณสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เขตดุสิตกรุงเทพมหานครนายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ในโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากซึ่งเป็นการสานต่อการดำเนินงานพัฒนาการปลูกกาแฟอาราบิก้าโดยนำผลสำเร็จจากความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงกับกลุ่มปตท.ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ขยายผลไปสู่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ปัจจุบันพื้นที่ผลิตกาแฟของเกษตรกรโครงการหลวง ยี่สิบแปด แห่งในพื้นที่ปลูก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ไร่มีจำนวนเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟกว่า สองพันสามร้อย รายมีผลผลิตกว่า หนึ่งพัน ตันต่อปี จากการดำเนินงานแบบครบวงจรก่อเกิดกาแฟคุณภาพพันธุ์ใหม่ที่เหมาะสมต่อการปลูกบนพื้นที่สูง สิบสี่พัน มีรูปแบบการปลูกและการแปรรูปกาแฟที่ได้มาตรฐานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามนโยบายอาหารปลอดภัยของประเทศรวมทั้งเกษตรกรได้รับการพัฒนาศักยภาพเกิดการรวมกลุ่มบริหารจัดการการผลิตกาแฟนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนนำมาซึ่งความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่บุกรุกทำลายป่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์แก่โรงพยาบาลน่านจังหวัดน่าน วันนี้ที่โรงพยาบาลน่านจังหวัดน่านนายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านคณะผู้บริหารและคณะแพทย์ร่วมในพิธีรับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์หรือชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลน่านจำนวนหกชุดเป็นชุดปกป้องเป็นชุดป้องกันการติดเชื้อที่มีมาตรฐานเพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้สวมใส่ขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานถุงพลังใจแก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกรุงเทพมหานคร วันนี้ณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีรับมอบถุงพลังใจพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน หนึ่งพันสิบ ถุงแก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกรุงเทพมหานคร ถุงพลังใจพระราชทานนี้มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่แปดและรุ่นที่เก้าได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สองพัน ถุง ผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเพื่อพระราชทานแก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามในจังหวัดต่างๆ โดยนับตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆขึ้นเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงปกป้องบุคลากรทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆเรื่อยมา ทั้งใส่พระราชฤทัยในความทุ่มเทเสียสละของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมข้อความพระราชทานกำลังใจชัยพัฒนาสนับสนุนผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่ครัวร้านปรุงสารพัดและโรงครัวอาคาร หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพมหานครบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ร่วมกันประกอบอาหารกล่องจำนวน สี่ร้อย กล่องในเมนูบะหมี่แห้งลูกชิ้นปลาและข้าวเหนียวทุเรียนนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสนามอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและศูนย์ฉีดวัคซีนสถาบันบำราศนราดูรอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีพร้อมมอบแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อันเป็นการสนองพระราโชบายของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้กันโดยเฉพาะในยามที่คนในชาติประสบปัญหาต่างๆ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้พระราชทานถุงยังชีพและยาสามัญประจำบ้านแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนเขตต่างๆของกรุงเทพมหานคร ในวันนี้ณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยนางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานและยาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดให้แก่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการโดยมีนายสุทธิจันทรวงศ์อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเป็นตัวแทนรับมอบเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ภายในถุงยังชีพพระราชทานบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอาทิข้าวสารอาหารสำเร็จรูปนมกล่องแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่เสื้อยืดผ้าอ้อมสำเร็จรูปเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและหน้ากากอนามัย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น ทั้งผู้กักตัวอยู่บ้านประสบปัญหาในเรื่องการดำรงชีพไม่มีงานทำผู้จ้างงานเลิกจ้างขาดรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวรวมทั้งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชนต่างๆโดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและได้พระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนับเป็นพระพระกรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดพิธีถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีการจัดพิธีถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติมาอย่างยาวนานนับเป็นเวลากว่าสามทศวรรษของการทรงงานอย่างต่อเนื่องด้วยพระวิริยะอุตสาหะในฐานะองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพพลานามัยและความเป็นอยู่ที่ดีเข้าถึงการให้บริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ทรงห่วงใยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยได้พระราชทานความช่วยเหลือต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นพระราชทานเครื่องช่วยหายใจยาและเวชภัณฑ์รวมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้บริษัท โอเร็กซ์ เทรดดิ้ง จำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตและตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้ตกลงความร่วมมือกับบริษัทดารารัตยาในการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลงานการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ถวายดารารัตยาแอลกอฮอล์ hand gel ขนาด สี่ร้อย ซีซี จำนวน สองพัน ขวดและขนาด ห้าสิบ ซีซี จำนวน สองร้อย หลอดสบู่เหลวล้างมือขนาด สองร้อย ซีซี จำนวน ยี่สิบสี่ ขวดและโฟมล้างมือขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี จำนวน ยี่สิบสี่ ขวดหน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทรงใช้สอยตามพระอัธยาศัย ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์มีราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้ณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.เป็นประธานในพิธีเปิดโรงครัวพระราชทานเบื้องหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาซึ่งโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบอาหารพระราชทานนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดยะลา โดยวันนี้ได้จัดทำอาหารพระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ กล่องนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอบันนังสตา อำเภอเบตง อำเภอยะหา และอำเภอกาบัง ซึ่งปัจจุบันจังหวัดยะลา มีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตจำนวน สิบสาม ราย จึงได้มาตรการ จึงได้มีมาตรการในการควบคุมพื้นที่เข้าออก ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะในพื้นที่สี่อำเภอดังกล่าว เลขาธิการสอบต.กล่าวว่าการได้รับอาหารพระราชทานในครั้งนี้นับเป็นการช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ